สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศเนาะตามทุ่งไร่เนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเสียหญ้าให้ เสียหญ้าข้าวเนาะก็มา
มาเบิ่ง
ช่วยพี่สาวเสียหญ้าให้
เด้อ
สิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาม่วน แต่ก็อากาศร้อนหลายตอนนี้เนาะ ก็สิเป็นแบบว่าอยู่ตามภูเขาเนาะ ก็ได้มาปลูกข้าว เขาเอิ้นว่าข้าวไร่เนาะ อยู่ที่ลาวเพิ่นเอิ้นว่าข้าวไร่เนาะ แบบเนี้ย ก็ได้มาเสียหญ้าออก อันนี้คือเราปลูกข้าวแบบธรรมชาติเนาะ บ่ บ่ได้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้อพี่น้องเด้อ คือแบบว่าเราปลูกแบบธรรมชาติ แบบว่าไปปลูกตามภูเขาเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อ บางไร่ อัน บาง บางบ่อนเนาะ เขาก็สิปลูกแบบว่าเป็นประเภทแบบเครื่องกินบ่ แบบพวกถั่วหรือว่าพวกแตงเนาะ แตงไร่นี่นะ แบบว่าบาง บางเจ้าเนาะ แต่อันเนี้ยมัน เราก็บ่ได้เอามาปลูกเนาะ เราก็สิปลูกแต่ข้าว แล้วก็ตอนนี้ก็หญ้าขึ้นเต็มแล้ว ก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ อยู่ตามภูเขา ตาม ตามดงเนาะ มันเป็นแบบว่าเป็นโนนสูง แล้วเราก็ เพราะว่าเราก็ต้องเนาะ ต้องแบบว่าเลี้ยงชีพ แบบว่าทำแบบปลูกข้าวเลี้ยงชีพเนาะ ถึงแม้แบบว่า บางคนก็อาจสิว่าไปตัดไม้ทำลายป่าแม่นหยังก็ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ้าเราบ่เฮ็ดเราก็บ่มีกินเด้อ ก็ไผที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันได้เด้อเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ
ผู้ใดว่างมาเสียหญ้าให้ช่วยเด้อ
อืม อากาศร้อน
แอลกอฮอล์
ก็ได้มาถ่ายเนาะ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศเนาะ ตามทุ่งไร่ อันนี้คือทุ่งไร่บ่แม่นทุ่งนาเด้อ <laughs> โอเคเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อ